สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราเปิดมากับน้องบอนสีที่มีชื่อว่า ไก่ราชาวดีค่ะ เป็นบอนสีที่เลี้ยง นอกตู้นะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลย แล้วก็ บำรุงก็แบบบ้านๆเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปชมคลิป และให้ความรู้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเชิญชมเลยนะคะ ไปเลยติดตามกันเลยค่ะ ว่าวันนี้แอดมินจะเอาอะไรมาฝากค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ผีเสื้อชมพูค่ะ ตอนที่ได้น้องมานะคะ จะได้มาสามต้น แล้วก็ ผีเสื้อชมพูเนี่ยค่ะ เขาจะโตมากเลยค่ะ ถ้าย้อนไปดูคลิปนะคะ ก็ได้มาจากเอ่อร้านดวงสุวรรณ ร้านเพื่อนที่ปากช่องส่งมาให้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เพื่อนส่งมาให้ แล้วก็ตอนนี้ใหญ่มาก นี่ นี่ดูมือแอดมินนะคะ นี่ใหญ่มาก แล้วก็ อ่ะโอเค อันนี้ แทงหลอดขึ้นมานะคะ ก็คือเขาจะใหญ่ตลอดเลยนะคะ นี่โตมาก แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะคะ ถ้าย้อนคลิปไปดูนะคะ ได้มาวันนั้นพร้อมกันเลย ก็ค่อนข้างที่จะ มาแบบ เอ่อต้นเท่าเท่ากันนะคะ อีกต้นหนึ่ง มาดูต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้ ไก่ทองมณีนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอเลย นี่ค่ะ จะบอกว่า น้องโตขึ้นมาเยอะมากเหมือนกัน แต่มีบางต้นนะคะนี่ ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม น้องไม่เข้าใจว่าทำไมน้องไม่โตทั้งทั้งที่บำรุงเหมือนกันนะคะ บำรุงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นี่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 ไม่โตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าระบบรากน้องเป็นยังไง นี้นะคะก็ก็อาจจะต้องล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็เอาส่วนที่เขา เน่าออกนะเออก็มีนะเนี่ย เราใช้แปรงสีฟันก็ได้นะคะ เขี่ยส่วนที่ ส่วนที่เขา เน่านะคะ ค่อยๆเขี่ยเขาออกนะคะ เนี่ย ค่อยๆเขี่ยเขาออก ให้เขาสะอาดแล้วพอนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปลูกบำรุงต่อ เดี๋ยวลองแอดมินลองเปลี่ยน เปลี่ยนดินให้เขาก่อนเนาะ ใส่กาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ใส่ ดินลงไป จัดระบบรากให้ดีค่ะ กันนะคะว่าเปลี่ยนดินแล้ว น้องจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เปลี่ยน เปลี่ยนดินให้น้องนะคะ ก็จะมาบำรุง ก็สูตรง่ายๆเลยที่แอดมินเคยทำนะคะ อันดับแรกน้ำห้าลิตรค่ะ แล้วก็ก็ใส่ผงชูรสให้เขา นะคะ น้ำห้าลิตรผงชูรสก็ หนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา อันนี้แอดมินใส่ไม่เต็มนะคะ ช้อน ช้อนเนี้ยมันจะใหญ่ ก็ใส่หนึ่งช้อนชา อ้าว ใส่ไปค่ะ ใส่ไปเลย ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ ใส่เท่าที่จำเป็นค่ะ เยอะก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า เครื่องดื่มชูกำลัง เดี๋ยว เดี๋ยว เปรียบเทียบให้ดูนะคะ มาพร้อมกันเลยค่ะเนี่ย เนี่ย นี่ งงมาก ทำไมน้องถึงได้แบบ เดี๋ยวถ้าเกิดครั้งนี้ทำแล้ว น้องไม่ น้องตัว อ่ะ น้องไม่ ไม่แตกนะคะ อาจจะต้องอบเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขา อ่ะ แตกนะคะ เพราะว่า ไก่ตัวงามเวลาเขาเป็นพุ่ม เวลาเขาแตกนะคะ เขาจะสวยมากเลยอะค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น นี่นะคะ แอดมินทำ ก็ มืดหน่อยนะ ไม่เป็นไร อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาจะโตทันเพื่อนไหม นี่จะโตทันเพื่อนไหม ไม่ใช่ว่า อ่า กระถางเล็กนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า กระถางเล็ก เพราะว่าเขาไม่โตนะคะ นี่เราก็ได้เปลี่ยนดินนะคะ ล้างรากที่เน่านะคะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขา แล้วก็ทุก ทุกต้นบำรุงเหมือนกันหมดนะคะ จริงๆน้องน่าจะโตแล้ว แต่ยังไม่โตนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้นะคะว่าหลังจากที่เราทำแล้วน้องโตขนาดไหนค่ะ
สำหรับคลิปนี้ แอดมินหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสี เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ